เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวไปล่องแก่งกันค่ะ น่าสนุกมากๆเลยเพราะว่าที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนบ้านล่องแก่งด้วยนะ นี่ค่ะชุดพร้อมแล้ว
เราจะโหนกัน
เราไปเล่นล่องแก่งกันดีกว่าค่ะ ระยะทางล่องแก่งนะคะ ที่นี่เขาเอ่ออยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กิโลนะคะ ไปแล้วค่ะ เอาเอาสาวสวย เอาเขาให้ไปตรงนู้นเขาให้ไปตรงนู้น ล่องแก่งของชุมชนบ้านเขาหลักนะคะ ก็เขาจะคิดค่าบริการคนละ สองร้อย บาท อุ้ย เอ้า ลูกมะเดื่อตกใส่นี่สงสัยจะถูกหวยแน่ๆเลย Adventure มากเลย